สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Lomball Reaction นะฮะ วันนี้อยู่กับผมต๊อบวาทิตนะฮะ ไม่ไม่มีรีซอร์อยุธยายูไนเต็ดอยู่ในเฟรมวันนี้นะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาไม่มาคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่เขามีข่าวย้ายทีมไปกินสายไหมที่อยุธยานะฮะเขาเบี้ยวงานครับวันนี้ไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมีคลิปที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Reaction มาฝากคุณผู้ชมนะฮะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีโปรแกรมหลายคู่ที่ที่เจอกัน ซึ่งลูกยิงที่เรานำมาฝากวันนี้เนี่ยจะเป็นลูกยิงในอดีตที่เป็นลูกยิงสวยๆของแต่ละคู่ที่จะเจอกันในวันนี้แม่งยิ่งพูดยิ่งงงนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมไม่งง เอางี้เดี๋ยวพาไปดูแล้ววันนี้เดี๋ยวผมแถมด้วย ฟันธง ทุกคู่เลย รับรองไม่รวยนะ มึงก็ไปทำงานไปไป มา คู่แรกอ๋อคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูล ประตู
It's Mile Jedinak to strike it!
ไมเจดินัก ก็โหไมเจดินัก
What a fabulous free kick!
ลูกลิเวอร์พูล ยิงเยอะแยะไม่เอามาเอาลูกมาเยดินักนะฮะ แล้วก็มีจังหวะของสตีฟแม็กมันมานี่ย้อนไปปี เก้าสี่ โอ้โหแม็กก้า ก็เป็น สอง ประตูที่ช่วงเวลาแตกต่างกัน แต่ว่าก็สวยแตกต่างกันไป ลูกของพาเลสก็ฟรีคิกนะฮะ ลูกของแม็กก้าก็เป็นการลากเลื้อย แต่วันนี้เนี่ยที่ออกอากาศอยู่ในวันเสาร์เนี่ย ผมบอกเลยนะลิเวอร์พูลไปเยือนพาเลส ปกตินี่เล่นเจอแล้วยากตลอด แต่นั้นนี้ผมเชื่อว่าชนะ สอง เม็ดต้องมีลิเวอร์พูลครับ ไปต่อเลย เซาท์แฮมป์ตันแมนซิตี้โอ้โห นักบุญนี่ฟอร์มดีด้วยช่วงนี้ ดานิเอลออสวาลโดโอ้โห นี่ปีแล้วว่า สิบสามอะผ่านไป
Osvaldo
เจ็ดแปดปีแล้วอะออสวาลโด
away from Kompany. Danny Osvaldo!
โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
Out of this world!
สมัยนั้นซิตี้ไม่เท่าไหร่เปล่า เก่งแล้ว เหรออ๋อนี่นี่แต่ยุคดีของซิตี้
De Bruyne's on his way, onside and with half the field to himself.
มาแล้ว เดลอยซาเน่เควินเดบรอยครับปาดมาแล้วก็
Kevin De Bruyne, Leroy Sané, two nil Manchester City.
ซาเน่เรียบร้อย เกมนี้เป็นเกมที่ผมบอกเลยนะ ถ้าให้ฟันธงเนี่ยดูยากเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยไม่หมูเลยผมบอกเลยปีนี้แล้วก็ผลงานดีต่อเนื่อง ผมว่าไม่ง่ายสำหรับแมนซิตี้คือถ้าเลือกทีมชนะยังเลือกแมนซิตี้นะ แต่ผมยังมองว่าโอกาสเสมอสูงมากสำหรับคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันแมนซิตี้ฮะ เอฟเวอร์ตันอาร์เซนอลโอ้ย เนี่ยเตต้าจะทีมเก่านี่หว่าใช่ป่ะเออเวนรูนี่นี่นัด
Rooney.
ที่เปิด ซิงเลย
Oh, he went for it all! His first goal in the Premiership!
คือเรียกว่านัด หัวเปิด นัดหัวเปิดนะฮะเปิดซิง
Manoeuvred his way past Baines, and Fabregas has teed it up nicely.
โหเด นิลสันโคตรเก่าเลยปีสองพัน เก้า
Danielson's shot is an absolute beauty.
ยุคเกือบเกือบไร้พ่ายมั้งในยุคนั้นนะเออ เอเวอร์ตันอาร์เซนอลเหรอ ผมไม่เชื่อไม่เชื่อมืออาร์เซนอลเลยผมบอกตรงนะ คือ ไอ้นัดที่คิดว่าเอ้ยต้องกลับมาแน่ก็แพ้อีก ผมผมเอาอาร์เซนอลไม่ชนะดีสุดคือเสมอ แต่เผลอๆแพ้เอเวอร์ตันด้วยเกมนี้เออเออ นิวคาสเซิลฟูลแลม ย้อนไปอดีต
Supported by Debuchy.
โอฮาเตมเบนักฟา ปี สองพันสิบสามเจ็บตัดไปเยอะไอ้นี่ก็
Ben Arfa's going to try and go alone!
เก่งนะจริงๆแล้ว
Oh, it's a magical moment
ดูดี นะเออ
from Hatem Ben Arfa.
Pressure from Cole has paid off. Has Malbranque to his right.
สตีฟมาบอกโอ้ โหโคตรโคตร
This could be two for Fulham, and it is.
พ่อคุณแม่เก่าเลย ครับโอ้โห
They've soaked up the pressure and hit Newcastle with a sucker punch.
ไอ้นี่อีก ตัว โคตรดีแล้วตอนนั้นฟูลแลมก็ดีนะ
ใช่ใช่มีหลุยส์ซาฮาอะไรพวกนี้
เอ่อ คู่นี้เหรอ แต่คู่นี้ผมก็ยังมองว่า อืมฟูลแลมมันก็ไม่ค่อย work อ่ะผมว่า
นิ่งยังไม่นิ่ง
เออผมว่าฟูลแลมมันไม่มีแต้มอ่ะเกมเนี้ยเออ ฟูลฟูลแลมไม่รอดเออผมว่าไม่รอด ไบรตันเชฟยู เฮ้ย นิวมัวเป โอ้นี่เพิ่งปีล่าสุดนี่หว่าเพราะว่ามัน
Moy hits it long. Egan's up there. Murray's in there.
มันแทบไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วป่ะ
Maupay!
เออถ้าในพรีเมียร์
Brighton are back!
แต่นิวมัวเปนี่ปีนี้ว่าไม่ไหวนะนิวนิวมัวเปเอนด้าสตีเฟนครับ
Norwood, nice move. Will it have an end result? Comes to Stevens.
ซ้าย ยัดแน่นอนลูกนี้ กูจำได้เลยโอ้โห
Stevens fires it through. Oh, my word!
อ่า
เชฟยูยังเน่ามากนะ
คือเชฟยูนัดล่าสุดก็แพ้แมนยูมา สามสอง เหมือนจะดีนะเหมือนจะได้ลุ้นแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดผมมองไบรตันดีกว่าฮะเชฟยูยังไม่เจอชัยชนะแล้วก็จะไม่เสมอด้วยไบรตันดีกว่าชนะได้เลยสเปอร์เลสเตอร์โอ้คู่นี้แม่งมันมูรินโญ่ไอ้ขี้โม
Up in a, a wider position.
เออ แฮร์รี่เคนแฮ ร์รี่เคนปั่นโอ้โห
Onto his right foot. Oh, it's another majestic finish.
สวยจริงสวยจริง
It's only fallen for Iheanacho, though, chased by Wanyama.
เคเลซี่เฮียนาโช
Here goes Iheanacho! That is something very, very special.
เอ อ คู่นี้เนี่ยสเปอร์แพ้มาเลสเตอร์ก็พลาดท่าแพ้มา อ่าผมมองว่าสเปอร์ดูโมเมนตัมจะดีกว่านะแต่ว่าเลสเตอร์เองก็อย่างที่บอกคือบอลเวลาเป็นเกมเยือนเนี่ยบางทีเดาทางเขายากเพราะเขาเล่นรับแล้วก็รอโต้กลับซึ่งสเปอร์เองผมว่าแผงหลังของสเปอร์ก็ยังเป็นจุดที่ ที่ยังมีปัญหาให้เห็นนะ อ่า มีโอกาสเสมอสูงผมว่าเกมนี้แต่ว่าถ้าเลือกผู้ชนะผมเลือกสเปอร์แต่ผมคิดว่า คิดว่าเสมอ คิดว่าเสมอ
เดี๋ยวแล้ว
แมนยูลีด
ตัวน้ำกุหลาบ
มันจะไม่สงครามแล้ว มั้งช่วงหลังเนี่ย
Neville again. Slides it into
นิกกี้บัตโอ้โห
Nicky Butt. Oh, what a goal by Nicky Butt!
ลูกนี้ตั้งใจยิงเปล่าวะ
That is a magnificent strike.
เออเหมือนเหมือนแบบ ทิ้ง ตัว
This is Hasselbaink.
วาเซอร์เบง โคตรเก่งนะลีดตอนนี้ โอ้โหเสาแรก
Good effort. It's gone in.
ยิงชไมเคิลด้วย อ่ะ
Jimmy Floyd Hasselbaink has scored.
คู่นี้เนี่ยเพิ่งชนะมาด้วยกันแมนยูเพิ่งเฉือนเชฟยูลีดนี่ถล่มนิวคาสเซิลเละห้าลูกนะฮะ ห้าสอง แต่ว่าผมว่าเกมนี้ไม่น่ารอดอะลีดอะเออ ไม่เสมอด้วย
แต่แมนยูชนะในบ้านเกมเยือนนะเออไม่ดีนะ
เออแต่แมนยูในบ้านไม่ดี อืมผมว่าแมนยูดีกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แมนยูต้องชนะอีกสามสิบให้เสมอ เออเออเออ เวสต์บอมวิลล่า เออมิดแลนด์นี่หว่าคู่นี้ คู่นี้เดือดนะเวลาเจอกันแต่ไม่มีแฟนบอลนะคู่นี้
Now Chris Brunt. That's not the worst ball.
เชลลองปีสองพันสิบ สามครับ
Beautifully taken down by Long. Great chance for an opening goal. It's a wonderful goal.
โอ้โหเบนเตเก้เบนเตเก้ร่างเทพอะตอนนี้มึงดูดิ
Nice turn, Benteke. Good turn. Great goal!
โอ้
What a goal from Christian Benteke for Aston Villa.
เวสต์บอมเปลี่ยนโค้ชเป็นแซมอาราไดส์ วิลล่า
เอาได้อ่ะ
คนแม่งยังไม่โหวตให้แม่งเลยคนบอกว่าไล่บิลิชทำไมเอาอาราไดส์มาก็ไม่ดี อ่ะผมให้เสมอคู่นี้เพราะวิลล่านะล่าสุดก็ไม่ ไม่ยิงไม่ได้ด้วยอะไรไม่ได้ด้วยผมว่าน่าจะฝืดเสมอคู่นี้ เบอร์ลี่วูฟ
สามแต้ม
เบอร์ลี่ของชอนไดส์นะลูกยิงเดอะไวท์แม็กนิล
For McNeil.
ปีสองพันสิบเก้าอีซ้ายอี ซ้ายโอ้โห
Tries to find the gap, you know, it's brilliant!
ราอูฮิมิเน ส
Four in this Wolves attack. Doherty went for goal.
โอ้ลูกนี้สวยจริง
It hit Tarkowski.
เพราะว่า
Oh, what a goal!
นัดนี้ไม่ได้เล่นแน่
Raul Jimenez with a brilliant volley.
นะฮะ ตัดมาเออ เออ ผมว่าวูฟดีกว่านะถึงแม้ว่าจะไม่มีราอูฮิมิเนสแต่ก็ยังมีอะไรนะอะไรฟาบิโอซิวาอะไรสักอย่างหนึ่งกองหน้าดาวรุ่งอ่ะคือผม เออผมยังเชื่อว่าวูฟ น่าจะมีแต้ม และน่าจะสามแต้มด้วยในการเจอกับเบอร์ลี่เกมนี้มองไปที่วูฟครับ นี่คู่สุดท้ายมั้งเชลซีเวสต์แฮมเนี่ยเออ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เชลซีสองนัดแล้วนะ
Hazard.
โดนมาเนี่ย อาซาอา ซาอาซา
Taking West Ham on, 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 and on.
อาซา โอ้ย
Astonishing. Absolutely amazing.
แต่เวสต์แฮมเองปีนี้ก็อย่างที่บอก
Di Canio.
มีทีเด็ด
And Di Canio!
นี่คลาสสิกจริง
Ho, ho!
เรือเรือล้มเรือล้มโอ้แล้วเสื้อแต่ก่อนฟีล่า
What a goal!
โคตรเจ๋งเลยตัวเนี้ย คู่นี้เหรอ คู่นี้ผมว่าก็มองยากเหมือนกันนะ อ่า แต่ว่าเชลซีเล่นในบ้านอ่ะคือ ผมมองว่าเออมีโอกาสสูงกว่าที่จะ แบ่งแต้มนะฮะยังเชื่อว่าเชลซีชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ มองไปที่เชลซีนะฮะอ่ะนี่ก็เป็น Lomball Reaction คุณผู้ชมฮะเป็นการเขาเรียกว่าเผาหัวก่อนที่จะแข่งขันในสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์นะฮะสำหรับคู่ที่เอานำมาฝากกันในวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าผมวิเคราะห์ฟันธงแถมไปเนี่ยจะตรงสักกี่คู่แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะฮะ Lomball Reaction เดี๋ยวไปดูว่ารีซอร์สายไหมเนี่ยกลับมาหรือยังไปแล้วสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะ
ยังไงกัน อืมครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีก
อืม
ลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟ ลูกเข้าประตูตัวเอง ลูกอะไรต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วยล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม